พอแล้วจ้าดอกแรกว่าอีแม่สิตัดขาให้เบิ่งเลยใหญ่อยู่เลยคุณน่ะ งามอยู่จ้างามอยู่ โทษหน้าไปกันนะ เอาถุงมือมาอยู่เลยจ้าท่านใส่ กสิซ่าจักหน่อยพอสิตัดขาให้เบิ่งนำเนาะจ้ะนะ วันนี้มื้อนี้วันวันพุธจ้ะวันพุธอีแม่หยุดงาน หลังจากก็ได้เฮ็ดคลิปมาหลายมื้อ โอเค ได้จ้ะได้ อืมดอกใหญ่พร้อมงามพร้อมโอเค ไปต่อไปต่อ คิดว่าน่าสิแม่นมั้งข้างหน้า ไปนะเนี่ย ไปบ่บ่แม่น นี่บ่ได้นะ นี่จ้าดอกนึง ดอกนึง ตั้งของดีๆค่ะ ดอกที่สอง โอ้ยคอหักแล้วจ้ะขอโทษหลายๆมันแน่น ได้ก็ได้อยู่ คิดว่า ตัดขามันออกไป จ้าดอกนั่ง ที่สองนะคะโอ้ยคือแข็งค่ะค่ะดินแน่นแน่นจ้ะพี่น้องจ้ะ แบบว่า ฝนมาตก ดินสิเริ่มแน่นจักหน่อย เอ้ย ยังได้อยู่ โอเค จ้าดอกนึง ก็ได้อยู่จ้ะนี่ ก็สิตัดขาให้เบิ่งไปเลย มันแห้งแต่ว่ามันก็มีอยู่จ้ะ อันนี้มาป่าสนเนาะ โอเค โอเคอยู่ โอเคไปต่อจ้าดอกนึง โอเคอยู่ได้อล่ะ บ้านแต่สิบ่มี อุ้ยนั่นดอกนึงอยู่ข้างหน้าจ้ะ มาตัดขานี่ก่อนเดี๋ยวไปต่อ บ่มีหนอนด้วยพี่น้อง ไม่ค่อยมีหนอนเลยนะคะ โอเคอยู่ ต่อไปต่อนี่จ้าดอกนึงก็ล่าสิขึ้น นี่แม่สิลง งามอยู่เด้อ อุ้ยดอกนี่ โอเคอยู่นะคะ ดอกสวยดอกสวย งามอยู่ วานสิบ่มีแหละแค่จ้ะเจอดอกนึงแต่ได้บ่มาดอกนี่ โดนแทะไปอยู่นะแต่ว่า ก็โอเคอยู่ คิดว่า เออได้อยู่จ้ะแต่ว่า มันมีหนอน โอ้ยหัวขาด จะได้คือเก่า ปิดหัว เจอสองดอกนึง ก็ได้ดอกเดียวคิดว่าอันนี้คือสิเน่าหรือเปล่า หรือว่าได้ ล่าขึ้นจ้ะเนี่ย เดี๋ยวนะเดี๋ยวดูบัง ก็ได้อยู่จ้ะบัง อันนี้ก็โอเคอยู่มั้ง ว่ามันเป็นล่าเหรอจ้ะบ่เอา นี่จ้ะสองดอก ล่างสิขึ้นอยู่นี่ เมียพ่ออยู่ข้างตะกร้าข้างคุณอีกดอกนึง ยังไม่ทันตัดขาถ้าสิตัดลวกกัน ดอกนึง โอเค ได้อยู่ นี่อีกวะเนี่ย ดอกนึง ก็ดอกน้อยๆค่ะตะมุตะมิ สามดอกแต่ดอกน้อยๆลองเบิ่งดอกนี่ โอ้ยแม่คิดว่ามันสิว่าได้เบิ่งดอกมันยังโอเคจ้ะ เราสิตัดขาให้เบิ่งกับได้สองดอกที่แล้วเนาะจ้ะเบิ่ง สองสามดอกที่ได้ตะกี้ แต่ว่าบ่มีหนอนเลย มันแห้ง ได้อยู่ได้อยู่จ้ะ โอ้แดดส่อง เอาถุงมือมากก็ได้ใส่ถุงมือ ได้อยู่จ้ะ ดอกนี้ใหญ่ ได้ น่าสิ บ่มีหนอน พี่น้องจับบ่มีหนอนโอ้มีแต่มันเป็นเหลืองๆนี่แม่สิเล็มออกก่อน นางดอกใหญ่มาก โอ้ย ข้อหักจ่อย เอาคือเก่าจ้ะ โอเค จ้ะดอกนึงน่าสิได้นะอีแม่คิดว่านะ โอ้ได้อยู่จ้ะบางขานะ โอเคเดี๋ยวสิตัดขานั่นดอกนึง นี่ นี่จ้ะ แค่อยู่เดี๋ยวสิตัดขา เบิ่งจ้าพี่น้องจ้าดอกนี้ก็งาม โอ้ยเพื่อที่ตั้งหลายดอกข้างใน ครอบครัวเห็ด โอ้แต่ซึ่งนี่เพิ่นเป็นล่าแล้ว แค่ได้แค่ดอกเดียว โอเค จ้ะดอกหน่อยๆขึ้นอยู่ข้างทาง ตะเปาะอยู่ ขาหน้า คืออยู่นี่ดอกนึง แม่ปีนขึ้นมาเอา เราจะไปตัดขาพร้อมกันนะจะได้อันนั้นมันเผาแล้ว โอเค ลงมา อีแม่ไม่แน่ใจว่าสิได้บ่ ขาหน้า อุ้ยได้อยู่แม่พ่อเฮ็ดแต่อยู่ในข้างข้างค่ะบ่ โอ้ย ตก โอเคอยู่ยังได้อยู่ อุ้ย พี่น้องใจแม่มาตัดขาอยู่เฮือนนะจ้า กลับมาแล้ว คือฝนจิตตกก็ได้มาก่อน โอ้ยขานี่เป็น แม่ง ตัดออกหลายอยู่เพราะว่า มันเป็นเหลืองๆ ดอกนี่แต่ว่าขานั่งเป็นอัน เป็นลาดจ้ะ จ้าก็โอเคแล้ว ดอกน้อยๆตะมุตะมิ ฝนสิตกนี่แหละจ้ะเพราะว่าอากาศมันจังไหนมันไม่ได้ตกหลายเลยตกมาโลด จะไปเก็บเห็ดอีกแน่ มันก็เหลือง ก็ บ่มีหนอนนะจ๊ะมันเป็นเหลืองๆ ขาอันนี้โอเคอยู่นะ ขาใหญ่แห้ง ไปทอดได้จ้ะ ไม่มีหนอนได้บ้าง ขาขาวจั๊วะเลยไม่มีหนอน มันเริ่มสิบานแล้วจ้ะเพราะว่า ฝนบ่ตกมันก็บ่อยากขึ้นดอกซุมเก่ามันก็อยากบาน อืมก็บ่มีหนอนเลย ขาแข็งอยู่เด้ โอเค งามอยู่จ้ะ บ่มีหนอนเลย โอเค นี่แหละผลงานที่แม่ได้มื้อนี้ ได้ขาเดียวหนึ่งจ้ะ โอเคจ้า สวัสดีจ้ะ